ใจ เจ้าจังมานั่งรอ
เอามาทำไมในห้องน้ำก็มีอีกอันหนึ่ง
ฮะ
แปรงสีฟัน
เขารู้ว่าอยู่ด้วยกันบ้าง
อ่ะเอา
จู่ๆนะครับเดี๋ยวเขารู้ว่าอยู่ด้วยกัน
โอ้ย จะบ้า
อย่าพูด บังไว้ครับบังไว้บังไว้
อ่า
พอเรา
เซอร์
ผู้หญิง นอนทำ บังไว้ครับบังไว้ บังไว้ เอวเอว เขิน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 
ใครเขินคนดูหรือคนไลฟ์
คนไรครับเขิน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 เอาอะไรปิดหน้า อย่าปาก
โอเคเปิดเพลงเดี๋ยวปะคะเนี่ย
เปิดได้ เออต่อให้หน่อยดิพอดีเลยมาต่อเพลงให้เขามา
นี่ฟังเพลงนี้บ่
เนี่ยไม่ได้จะต่อให้
ฟังเพลงนี้
แม่โยถาแล้วครับได้ยินเสียงแค่ ต่อเร็ว เอาโทรศัพท์มา แม่บอกอะไรนี่แม่บอกรู้โอ้สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้เวลาดีนะครับ4 ทุ่มนะครับเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
หัวกับหัวเพราะอะไร
มันซอยได้อยู่บ่
เออ
นี่กี มันซอยได้อยู่บ่ดีกีนะ
ได้
ฮะ
ได้อย่างหนึ่ง
ซอยว่า
ลืมเกิบ
เมียน ซอยได้อยู่ ลืมเบิดสุอย่าง
ว่าสิกินเหล้าให้มันเมาให้มันลืมเขาติบ่ได้แท้ลืมเกิบ
ลืมเบิด
เขาก็บ่ลืม
จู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 ครับผมอยู่คนเดียวครับ
แต่โชคชะตา อยู่บน ดิน
ตัวเอง
เอา
ชุดไม่เรียบร้อยโอ้
อ่ะ
ไม่เรียบร้อยก่อน เมื่อกี้คุณเห็นผีในห้องผมไหมผมตกใจหมดเลยผีในห้อง <laughs> เดิน
อ่ะ
มา ทุกคนเตรียมลุ้นไปพร้อมกันว่าผมจะร้องจบหรือเปล่า ฮัลโหลโอ้ยโอ้โหดังนะเนี่ย
กรุณาปรับด้วยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่แห้งมาก
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา เจ้า
จะเสาเถอะวะ
เริ่มต้นกันด้วยความ หวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา มันอยู่บน ดิน
อย่าเท่เนี่ย น้ำตาก็ร่วงเอ้ยทำเพลงดีไปก่อนนักร้องน่ะ
หรือเธอหนี ก็เลยบอกเอา นั่งเศร้าคือคนสิ้น หวัง อยู่ลำพัง คือความมึน เมา ถ้าคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า ก็ ว่าบ่ โซ
มาแล้วครับผม
แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้า เป็นคน ควง ไปโลดเด้อล่ะบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียงทาง มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ ปลายฟ้า ให้เขาพา โอ้ย บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆ
โอ้จะปากเลย
ยังดี
เอาแบตเบิด
ไม่มีอะไรเข้าข้าง
อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพา เจ้ายาง
เสียงใช้เสียง เสียงข่อยไปใส่ ว่าคนดูเยอะเนี่ยสงสัยเราดูท่อนฮุกใช่ไหมครับมา เตรียมกดของขวัญเลยนะท่อนนี้ผมมอบให้พี่ๆ ช่วยกันทางบ้าน หวังว่า คุณแม่จะไม่ด่า
มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ ปลายฟ้า ให้เขาพา
นี่ เป็นการโหนสลิงเล่น <laughs> ไม่ไหวผมคอแห้งมากเลยผมบอก ผมขออีกรอบหนึ่งผมจะตั้งใจร้องท่อนฮุกใหม่มา เอาใหม่ทุกคน เป็นนักร้องที่แบบว่าตามใจตัวเองสุด
ปากนิดนึง เออ
ผมร้องท่อนนี้แล้วผมจะไปอาบน้ำอย่างจริงใจแล้วนะ เอาขึ้นรีบไปได้ มา เดี๋ยวผมจิบน้ำคำหนึ่งแล้วผมจะไปอาบน้ำแล้ว ทัน เอาไม่ทันหรอ อ่ะตอนนี้บิวก่อนนะครับ โซโล่ ช่วยกัน มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพายา ก็ปิ่นไปแล้ว บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง รู้ <laughs> ผมขออีกทีหนึ่ง <laughs> สุขเลยลายนี่ผมลืมเอาอันนี้รัน เริ่มต้นเนี่ยผมลืมเทคนิคเมื่อกี้ อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ อ้าวผมเสียงผมมาแล้วผมรู้แล้ว เอ้ยมันจะมีอีกปะ มันมีแล้วมา ทุกคน900คนเตรียมมาดูท่อนผมร้องแล้วเนี่ย เอาจบไปแล้ว โชคดีเด้อนะ สมหวัง
ฟ้า
สมหวังที่ปลายฟ้า นี่จบอาบน้ำได้ขอบคุณครับ <sighs> เหนื่อยดิ เอาเป็นว่าคอนเสิร์ตน่าจะมีเพลงเดียวแล้วก็ลงเวทีกินน้ำพัก นอกนั้นจอย ไป พอได้ยิ้มไหมครับพี่อย่างน้อยก็ได้ยิ้มวันหนึ่งอะเนาะ พอได้ยิ้มพอได้หัวเนาะ
เอาบ่ล่ะ
หายใจไม่อิ่ม อิ่มครับกินข้าวอิ่มมากตอนนี้ ขอเพลงคู่
ว้าวมายังค่ะเพลงอีกเดี๋ยวบ่
ตอนนี้นักร้องสาวผม แต่งตัวไม่สุภาพเท่าไหร่เลยแบบว่าไม่ได้เข้ากล้องเท่าไหร่
มันไม่สุภาพตรงไหนนี่มันคือชุดนอนน่ารัก
เพลงคู่
เพลงขี้
มีปลาทูตอนนี้ได้ไหม ปลาทูแทนได้ไหม พี่ๆเขาเลยจะด่าเอาเนาะแบบมึงจะกวนส้นตีนไปถึงไหนวะแบบว่าแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ย เนาะพี่เนาะ
เออ
พี่คงแพ้เสียงในหัวประมาณอย่างนี้เนาะแบบว่าขอโทษนะครับ พอดีจะไปอาบน้ำแล้วครับงั้นฝากอยู่กับนักร้องหญิงไปก่อนได้ไหม <laughs> อยากเจอน้องยูกิ อ่ะมา ถ้าเจอเราจะได้อะไรถ้าเจอได้อย่าเพิ่งเปิดตัวอย่าเจอได้อะไรครับ เอาเห็นแค่มือได้ไหม คุมไว้
ติ๊กท็อกติ๊กท็อก
ได้อะไร อยากเห็นน้องยู เดี๋ยวน้องยูมาไลฟ์ครับน้องพีจะลงแล้วงอน <laughs> ไปดูไลฟ์น้องยูไปดูไลฟ์น้องยูครับอ่ะมายิ้มนะยิ้มให้กล้องหน่อย
ฮะ
มาเต็งเบบมายิ้มให้กล้องหน่อย
เอ๊ะคือออกมวนแท้
เอา
<laughs>
ปกติเป็นคนพูดหวาน
ไม่ใส่ฟิลเตอร์เลย
เออเออ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ไม่อยากเข้า
ดูนะไม่ แกล้งเขา
เห็นไหมครับ
เฮ็ดดี
ก็ฟิลเตอร์เนี่ย
ๆนั่นเมีย
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา
เอา ไปตาพอบ่ได้แต่งหน้า
อ่ะ ครับ พอใจหรือยังครับพี่ เป็น AI ครับไม่ใช่ตัวจริงนะเมื่อกี้ใช่ตัวจริงกลับบ้านอุดรไปแล้วฮะเป็น AI
กับดาวอังคารแล้วค่ะ
ฟิน <laughs> เพลงคู่ เอามาเพลงคู่สักเพลงมา
อะไรคะ
แต่งตัวดีๆเตงอุ้ย
เออเอามาสิใส่อันนี้กรุณาใส่พี่
เนี่ยไอ้นี่ นี่ใส่เนี่ยเสื้อแขนยาว มา
อ่า
เอาเราใส่เสื้อตัวนี้มันเท่
เสื้อวันนั้นตัวนี้ใช่ไหม
ก็ซักแล้ว
ยัง
ซักแล้วดมเดี๋ยว เอาใส่
ไม่ได้
นี่นะ
เขาเป็นคนเอาไปวางไว้เขาจำได้
มาร้องเพลงพี่มนต์แคน
แน่นอน
สักครู่นะฮะแดนเซอร์หญิงผมกำลังแต่งตัวฮะแป๊บนึงฮะ
แล้วชุดนี้มันเป็นอะไรมันไม่ได้โชว์อะไรเลยเมื่อกี้นี่นะ
ใส่ดีๆผม อ่ะนั่ง นั่งได้อ่ะนี่
ทำไมคุณบังคับดิฉันมากเลยคะ
อ่ะนั่งนั่งครับนั่ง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 
ไม่ใส่ฟิลเตอร์ก่อนไม่งั้นเขาไม่ไป
เชิญ อย่างนี้เหรอพี่เห็นไหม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 พอจะได้ร้องไม่ได้ร้องทีเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไงเป็นอย่างนี้ไง
กดก่อน เร็วๆกดดีๆ
ฮะ โอ้ย
เออนั่นเห็นไหมแล้วไปใส่ฟิลเตอร์หนวดใครจะไป
เอามามาเอา
ยา
มาเอาเอามามาเอามาเอา
ไม่ได้เขาเป็นชะนีจริงคุณต้องทำให้เขาแบบสวย
เอามาเท่เอาเท่ เออมันเท่วะ
ไม่จะแกล้งเขาเอาไหมให้ดีๆเอาอันนี้
เอา
เบล
หน้าผมเป๊ะอยู่แล้วไงเพราะประเด็นหน้าผมเป๊ะไงก็จะ feel ไหมแบบว่า
หน้าเขาไม่ดีตรงไหน
ก็
บ้า
<laughs> เอามาเอานี้ก็ได้เอามาเอามา
เธอแกล้งเขาไม่
เนี่ยพอใส่มาปากซีดเลยคราวนี้แบบว่า ปากผมอิ่ม
นี่ไง
ก็มันไม่เข้าหน้าผมไงเห็นไหมก็เข้าหน้าคุณคนเดียวไงนี่เห็นไหม <laughs> จะได้ร้องไหมเพลงนี้เอามามา
รู้แล้วค่ะว่าถ้าไม่แต่งหน้าจะไม่เข้ากล้องช่องนี้เด็ดขาด
เอามาเดี๋ยวผมหาฟิลเตอร์น่ารักน่ารักให้ นี่ฮะ มีมืออยู่บนหัว
เว้นเดียว มัน
เออนี่แหละ work มาเออพอไหวมา
เนาะ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรครับพี่ ตื้อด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 ื้อคือน้องฟังเพลงกับผมคนละยุคกันไงพี่แบบมันเลยลำบากนิดนึง
ใช่ค่ะพี่เขาแก่แล้วเราก็เลยแบบว่าฟัง
ครับผมฟังแบบว่าแบบ
<laughs>
ชาละวันอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบใช่ฟังแบบคาราบาวอย่างเงี้ย
แม่ห่างอู้พี่บ่ทันได้ห่าง ก็สิห่างแต่เว้นเถอะ
เอาเพลงนั้นไงที่เต็งให้เขาร้องไง
อะไรอ่ะ
นะของพี่มนต์แคนอ่ะ
ยังห่างไปอีกได้บ่
เออ
ลองได้เหรอ
มาผมจะตั้งใจร้องเพื่อคุณมา
ได้แล้วเหรอจริงเหรอเฮ้ยดีใจนะเนี่ย
คิดว่าได้ไหมอ่ะ
คิดว่าได้
จริงเหรอ
อ้าว
<laughs> ทำไม
คนร้องไม่มั่นใจแล้วคนฟังล่ะ
เขาฉีดผมจังเลย <laughs> ขอบคุณครับผมคุณของขวัญนะครับ
ได้
เออทำไมฉีดมามันจะตั้งใจร้องให้มาเอาเนื้อมาให้ดูด้วยนะ
อืม
กราบขอโทษพี่มนต์แคนนะครับถ้าร้องผิดหรือว่าไม่ถูกคีย์ประการใดนะครับ
อ่ะ
โอ๊ยทำไมไม่เอาไป
มันมีเนื้ออยู่เดี๋ยวเรารอดู
ไก่หรือหมูเนี่ย ดีกีที่เทลงแก้วบอกอ้ายเทแล้วเอาโซดา
อืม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 
เจ้าบอกสิเอาน้ำตา
ตา
ใส่แทนโซดาลองเบิ่งจะคืน
ลองเบิ่ง เออทำนองถูกแล้ว
เห็นเจ้านั่นเศร้าคนเดียวหมู่เขามา เอาเป็นร้องไม่ได้เลยเราทำไมต้องคาราโอเกะ มาติดต่อเล่าหลายคืนนั่งโต๊ะประจำใจทุกท
อ๋อจะเอาอันที่ร้องีแล้วใช่ไหมเราลองตามโอเค
อ้ายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า ผมผมจะเริ่มตั้งแต่
ทีอดบ่ได้ทุกที
pre-hook เขาเรียก
หลายเทื่ออายได้ยากนะ
ยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว
ยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว เห็นแล้วรู้ตน
แล้วรู้ตนจนอดบ่ได้
จนอดบ่ได้ อีหล
อีหลี
เอาพี่
ี
โอ้
อ้อ
ไอ้คนบ่ฮักให้เขาเบิดคักแล้วบ่
ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดคักแล้วบ่
หัวใจ
หัวใจ
เจ้าจังมานั่งห้องไห้
เจ้าจังมานั่งห้องไห้
โอ้จะตาย สิเป็นสิตาย
สิเป็นสิตาย
ตาย
ดู
ป่าน
บ้าน
หน้าเขาร้องชิวมากเลยอะ <laughs> ทำไมหน้าผมไม่ไหวเลยอะ
นี้บ่เป็นตาสวงเจ้าจังมานั่งห้องไห้
อ่ะเอาไปทีละท่อน
มาทีละท่อน
คนดูอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ1,700โอ้เขามาดูอะไรอ่ะ
สิเป็นสิตายป่านนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเซิงจักหน่อยแน่ติ มาซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้ามือนี้ ยังหักไผ
แม่ส่งช่องนี้แม่ลง
ครับถูกต้องแล้วแม่ส่งช่องนี้แหละแม่
ให้คนบ่ฮัก
ส่งช่องนี้ส่งเยอะๆเลยแม่
ให้เขาเบิดคัก
ไปละไปอาบน้ำแล้ว สวัสดีครับฝันดีนะครับผม
ไปจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คิมินาตุ
เออเอา
เขาคิมินาโตะคิมินาตุ เฮ้ยเออ ขอแบบคาราโอเกะ เฮ้ยเอาเสียงสดเลยไหมไม่ต้องคาราโอเกะมาผมร้องให้ฟัง
เออไป
พรุ่งนี้ผมจะตามใจไม่ได้ผมเป็นศิลปินเบอร์ผมไปตามใจทุกคนครับผมติดอีโก้ครับผมจะร้องแค่นี้ครับผมอยากอาบน้ำแล้ว
เออผมเป็นศิลปินดัง
ล้อเล่นนะครับพี่ก็ฝากติดตามนะครับทุกผลงานครับไม่ว่าจะแดนเซอร์แล้วก็หรือว่าจะร้องเพลงนะครับแล้วก็น้องด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ ฝันดีนะครับคืนนี้บ๊ายบาย5 ทุ่มแล้ว ครับผม <laughs>